ได้กระดูกแคลเซียม อันนี้เรากระดูกเราก็ทิ้งไปกรองเอาแต่น้ำเนาะ
อืม
ปลาร้านี่เราต้มเองค่ะ ไม่ได้ซื้อปลาร้าขวด ปลากระดี นี่ปลากระดีจากเพชรบูรณ์นะ ซื้อมาฝากหมดแล้วด้วย ไปสุพรรณแล้วไปขอย่ามาใหม่ น้าจะซื้อมาจากเพชรบูรณ์มาให้ย่าไว้ที่สุพรรณ เยอะเลยอะไปทีก็เอามาเป็นกิโล ใส่กระปุกมา เป็นตัวมันอร่อยกว่าเป็นน้ำที่เขาปรุงมาแล้วนะคะ ทำอะไรก็ต้มเอา
อืม
สีสันน่ากินมาก
ชิมดูก่อนถึง
ลำได้กลิ่นก็รู้แล้วว่าอร่อย
อร่อย
ลำแต้
จางหรือเค็มชิมดูก่อน
ๆจะจืดหรือเค็ม จางก็คือ จางก็คือจืด เป็นได้ ชิมอีกที
พอดี
นะ ยายบอกว่าอร่อยแล้ว นี่ยายไม่ได้ปรุงอะไรเลยอ่ะ
พอดีเลย
เมื่อกี้ตำก็แค่ใส่เกลือใส่อะไร ใส่เกลือไปหน่อยนี่ยังไม่ได้ใส่ผงปรุงรสเลยอร่อยเฉยเลย
ไอ้ผมต้องลดหน่อยสักน้อยนี่แหละ
เดี๋ยวยายบอกเลยจะใส่ผงปรุงรสน้อยนึง แต่ที่จริงมันอร่อยอยู่แล้ว ก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อยเดียวนะ อย่าใส่เยอะ แก้วไม่ชอบกิน
เท่านี้
พอพอพอ กินแล้วใจสั่น แก้วไปกินอาหารที่เขาขายอ่ะ มันใจสั่น เพราะแก้วแพ้ผงชูรสนั่นเอง
ของเอานี่
เป็นคนที่แพ้
ลองนี่เป็นเตียนบนสมมติเขานี่ของเตี้ย
คนขายเขาใส่เป็นกิโลแหละ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
ที่ร้านค้า
เออก่อนจะทำก๋วยเตี๋ยวนะถุงนี้หม้อเดียวยังไม่พอต้องถุงใหญ่ถุงครึ่งกิโลนู่นใส่ก๋วยเตี๋ยว
ที่ทำงานอะ ตกใจเลย ยิ่งใส่ยิ่งแซ่บผงนัว แต่แก้วกินไม่ค่อยได้อะมันใจสั่น ได้เดี๋ยวช้อนนังนะมันเป็นรอย
อืม
เช็ดไม่ออก เพราะมันแห้ง นะ หอมกรุ่น แต่คราวนี้ก็ผัดไปหน่อยนึง
ทำมีอัน
ให้มันเข้าเนื้อ
ข้าวต้มต้นหอมเนี่ยนะเนาะก็อร่อย
วันนี้ ต้นหอมผักชีหมด ผักป้อมต้นหอมก็คือผักชีต้นหอม ก็เลยไม่ได้ใส่ถ้าโรยหน้าหน่อย แต่ก็ดีแล้ว เราเอาใส่กระปุกไว้ในตู้เย็นบ้างมันจะได้ไม่เสีย เราก็โรยเฉพาะที่เราจะกิน เพราะมันอยู่ได้หลายวันอยู่นะ แต่อันเนี้ยพรุ่งนี้ก็หมดแล้วเนี่ย พรุ่งนี้ห่อไปกินที่ทำงานด้วย
หมดเลย
หมดเลย
อ้าวพอแล้ว
แก้วกินดุ กินดุ ภาษาเหนือก็คือกินเก่งนั่นแหละ อ้าว น่ากินไหมพี่น้อง เสร็จแล้วตักใส่ถ้วย ว้าว
ไปน้อยๆแบนๆไปไหนอย่างหัวปากนี่มันตั้งยาก
อยู่ในกองใดบ่ฮู้นั่นเนาะ
อืม
หาบ่ป้าเนี่ย ทัพพีแบนๆไม่มีแต่เป็นแบบกระบวย เก็บเยอะเกินไป นี่มันคล้ายๆน้ำพริกอ่องเลยอ่ะ สีสันเนาะแม่เนาะ
อืม
เพียงแค่ไม่มีไอ้นี่แต่มันหอมมันหอมปลาร้ามันก็เป็นอีกกลิ่นนึง
แล้วมัน นี่ มันจะเด็ดก็ไข่บ่ได้
มันหอม หอมน้ำปลาร้า อาหารเก่าก็เมื่อเช้าก็จะมีห่อนึ่ง กับต้มหน่อไม้เมื่อวานใส่ตู้เย็นไว้เหลืออยู่ อุ่นกินเมื่อเช้ามีน้ำพริกเดี๋ยวก็ แตงกวาอยู่ในตู้เย็นเดี๋ยวก็มาหั่นหน่อยนึง ปาดพริกมาล่างเน่าไว้แล้วก็ลืมมาไปใส่ช่องฟิต
เป็นอย่างนั้น
เสร็จแล้ว หน้าตา
กินได้
ดีมีชาติตระกูล นี่คือน้ำพริกฮ้าจิ้น น้ำพริกฮ้าจิ้น จิ้มเขาหรอ
ชิมกับเจ้านั้นล่ะ
จิ้ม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 ก็คือชิมแต่มันห่อนนะเป่าก่อน
ชิม ชิมดู โอ้ไปเถอะย้ายปุ๊บนั่นนะ
ล้ำน้ำอ่ะ
จ้ะ ต้องไปเติมอย่างเลยก็เสียไว้
พอดีพอดีไม่เค็ม ไม่เค็มไม่หวานไม่อะไรรสชาติพอดีกลมกล่อม ลำแต่ ปาด เขานึ่งกุ้ยเนาะ
<laughs> ไม่เติมมันกระยัด
กินกับแตงกวาก็อร่อยมากๆเลย มันเหมือนน้ำพริกอ่อง คล้ายๆกันแค่ใส่น้ำปลาร้าเข้าไป ใครสนใจก็ทำได้นะคะเดี๋ยวจะเขียน